อบต.หรือเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดล้วนมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลให้บ้านของเราน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ได้ทางเท้าพี่ไม่ต้องกลัวเดินสะดุดไม่ต้องกลัวตกท่อถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาทางเท้าให้ดีพ่อแม่พี่น้องครับการที่ทางเท้าดีคนเดินได้ดีเศรษฐกิจจะดีด้วยพ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าทางเท้าดีแล้วคนเดินกันเยอะมากขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ขายของอยู่ริมทางเท้าที่ขายของอยู่ริมฟุตบาทนั้นก็จะสามารถขายของได้ดีมากยิ่งขึ้นพวกเราทีมอบจ.ประชาชนแน่นอนครับเราอยากทำบ้านนี้ให้สวยอยากทำบ้านนี้ให้สะอาดอยากทำบ้านนี้ให้งดงามแต่เราก็อยากทำให้พ่อแม่พี่น้องขายของได้ด้วยดังนั้นแล้วหากพวกเราเข้าไปไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าโอ้พรรคประชาชนจะมาขับไล่พ่อค้าแม่ขายริมทางเท้าให้ขายของไม่ได้หรือมาเรียกเก็บสวยเรียกเก็บเงินวันๆก็ค้าขายได้ยากอยู่แล้วยังจะมาเรียกรับสวยรับเงินสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นในยุคของอบจ.ประชาชนเราขอให้คำมั่นกับพี่น้องทุกสาขาอาชีพทุกช่วงวัยว่าเราพร้อมจะเข้ามาดูแลทุกคนด้วยความเข้าใจเพราะพวกเราพรรคประชาชนเราเกิดขึ้นมาโดยประชาชนและเราตั้งใจว่าพวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจจะส่งมอบให้กับชาวสมุทรปราการ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตใช้เสียงรบกวนพ่อค้าแม่ขายและลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาสักครู่แต่การรบกวนของผมนี้นั้นมันจะคุ้มค่าครับพ่อแม่พี่น้องเพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะมีการเลือกตั้งพ่อแม่พี่น้องจะออกไปร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสมุทรปราการสมุทรปราการจะต้องไม่เหมือนเดิมสมุทรปราการจะต้องดีกว่าเดิมหากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจพวกเราพรรคประชาชนผมหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกจังหวัดบ้านของเราเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามฝากในซีเกตด้วยนะครับซีเกตนี่ต้องฝากเยอะๆเลยครั้งหนึ่งเมื่อเกิดโควิดระบาดผมก็คือคนหนึ่งในนั้นที่เข้าไปช่วยเรื่องตรวจสวอปโควิดในซีเกตเช่นเดียวกันวันนี้ได้มาก็ดีใจที่เจอพี่น้องซีเกตก็หวังว่าหลายคนจะยังจำผมได้อยู่พวกเราทีมอบจ.ประชาชนพร้อมที่จะมาดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมแน่นอน นโยบายสี่เสาหลักที่พวกเราตั้งใจจะดูแลให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุข ด้านสังคมสิ่งแวดล้อม และด้านเศรษฐกิจปากท้อง นี่คือสี่เสาหลักสี่ประการที่เราจะตั้งใจเข้ามาทำให้กับพ่อแม่พี่น้อง แต่เหนืออื่นใดครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ใช่มีแค่สี่เสาหลักที่เราจะใช้เป็นหลักในการทำงานเท่านั้น แต่เราจะใช้หลักของความโปร่งใสขึ้นมาด้วย อบจ.โปร่งใสจะต้องเกิดขึ้นได้จริง ในทุกการเขียนโครงการ ในทุกการเขียนงบประมาณนั้น จะต้องยึดโยงกับประชาชน ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบนโยบาย ในการออกแบบการใช้งบประมาณ และในการออกแบบโครงการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นบ้านเรา ต่อไปนี้จะต้องไม่มีการสร้างแล้วปล่อยทิ้งร้าง สร้างอะไรกันใหญ่โตแล้วก็ปล่อยทิ้งร้าง โดยที่ประชาชนไม่ได้ใช้ประโยชน์ ถนนก็สร้างแล้ว สร้างแล้วก็ซ่อม ซ่อมแล้วก็สร้าง สร้างแล้วก็ซ่อม หมุนวนไปวนมา เปลืองภาษี เปลืองงบประมาณหรือไม่ นี่คือคำถามจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในส่วนนี้นั้นทางพวกเราอบจ.ประชาชน ขอให้คำมั่นว่าเราจะใช้งบอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมา อะไรควรสร้างก็ต้องสร้าง อะไรไม่ควรสร้าง เราก็จะไม่สร้าง เพราะเราเข้ามาด้วยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ได้เข้ามาด้วยการซื้อเสียงจากพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นแล้วไม่ต้องกังวลใจว่าเราจะสร้างโครงการจะเขียนโครงการเพื่อหวังแต่เงินทอน เพื่อหวังแต่เงินเข้าประโยชน์พวกพ้องส่วนตน สิ่งเหล่านี้เราจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราขอให้คำมั่นกับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับ เสาร์ที่หนึ่งกุมภาปากกาในมือของทุกท่านนั้น จะมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท หนึ่งหมื่น ล้านบาทมาจากอะไร หนึ่งหมื่น ล้านบาทโล สำหรับวันที่หนึ่งกุมภาวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาการที่ผมบอกทุกท่านว่าณวันนั้นปากกาในมือของทุกท่านจะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพราะว่าอบจ.สมุทรปราการในหนึ่งสมัยหรือสี่ปีนั้นเรามีงบประมาณมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท หากเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้ไปตกอยู่กับคนที่ใช้อย่างโปร่งใส ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันประโยชน์จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแต่หากเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทของอบจนี้นั้นไปอยู่กับคนที่มีจิตคิดที่จะเข้ามาละโมบกอบโกยเข้าผลประโยชน์ส่วนตนนั้นแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทในสี่ในสี่ปีนี้และชีวิตของพวกเราก็ไม่สามารถที่จะดีกว่าเดิมได้สวัสดิการต่างๆที่ควรจะตกเป็นของพวกเราเป็นสิ่งที่ประชาชนควรได้รับนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นแต่หากงบประมาณก้อน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้ไปอยู่ในมือของคนที่เข้าใจประชาชนไปอยู่ในมือของคนที่ตั้งใจจะใช้งบอย่างโปร่งใสแล้วนั้นประโยชน์ขึ้นจะประโยชน์จะเกิดขึ้นกับสมุทรปราการอย่างแน่นอนผมมีคำถามหลายคนมีคำถามว่านานมานับสิบปีแล้วที่สมุทรปราการมันไม่พัฒนาให้ดีกว่าเดิมเท่าที่ควรสิ่งเหล่านี้จะต้องถูกแก้ไขหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปหากพ่อแม่พี่น้องเทใจให้ผมหมอเอ็กซ์นพดลไปเป็นนายกจังหวัดสมุทรปราการผมจะพัฒนาสมุทรปราการอย่างเต็มประสิทธิภาพให้ศักยภาพของจังหวัดเราเฉิดฉายได้อย่างเต็มที่และเราจะทำงานด้วยความโปร่งใสใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นน้ำพักน้ำแรงจากภาษีของพี่น้องประชาชนให้โปร่งใสไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันและทุกนโยบายจะต้องเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องครับผมหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกจังหวัดเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามของสมุทรปราการขอฉันทามติขอแรงกายขอแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่วยกันพาหมอเอ็กซ์ไปเป็นนายกคนต่อไปของสมุทรปราการเมื่อวานนี้ผมได้เจอคุณพิธาเราไปทำการปราศัยกันที่เมืองปากน้ำเราไปปราศัยกันที่ตลาดแบล็คมาร์เก็ตหลายคนยังมีความคิดถึงคุณพิธาหลายคนยังบอกว่าอยากให้คุณพิธาไปเป็นนายกประเทศวันนี้แม้คุณพิธาจะเป็นนายกประเทศไม่ได้แต่คุณพิธายังเป็นนายกในดวงใจของใครอีกหลายคนได้อย่างแน่นอนแต่วันที่หนึ่งกุมภานี้นั้นหากทุกท่านออกไปเลือกตั้งออกไปเลือกหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามรับรองหมอเอ็กซ์ได้เป็นนายกจังหวัดอย่างแน่นอนไม่มีสวมาขวางไม่มีใครต้องเข้าไปยกมือที่ขัดกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนอีกแล้วในสภาของจังหวัดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องว่าออกไปเลือกตั้งกันครับออกไปขีดเขียนอนาคตของพวกเรากันครับปากกาในมือของทุกท่านวันที่หนึ่งกุมภาจะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทขึ้นมาทันทีผมขอโอกาสจากทุกท่านการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีบัตรเลือกตั้งอยู่สองใบครับพ่อแม่พี่น้อง บัตรใบแรกเป็นบัตรเลือกนายกอบจ บัตรสีชมพูเลือกนายกอบจเบอร์สามเบอร์สามไม่ว่าท่านจะอยู่คลองด่านไม่ว่าวันท่านจะอยู่เทพารักษ์ไม่ว่าท่านจะอยู่หนามแดงหรือท่านจะอยู่พระสมุทรเจดีย์บัตรนายกสีชมพูเลือกเบอร์สามได้ทั้งจังหวัดได้หมอเอ็กซ์ไปเป็นนายกจังหวัดอย่างแน่นอนส่วนบัตรอีกใบหนึ่งจะเป็นสีเขียวบัตรสีเขียวเลือกสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ โดยบัตรใบนี้ทุกท่านรบกวนไปดูหน้าหน่วยเลือกตั้งว่าสมาชิกสภาจังหวัดในนามพรรคประชาชนนั้นเบอร์อะไรถ้าเป็นในเขตตรงนี้เทพารักษ์ตรงนี้ผู้สมัครสจของเราเบอร์สองยังไงขอโอกาสทุกท่านไปดูที่หน้าหน่วยอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านไม่รู้ว่านี่คือคนของพรรคประชาชนหรือไม่ไม่ต้องกังวลใจไปครับถ้าภาพพื้นหลังภาพของผู้สมัครเป็นภาพพื้นสีส้มเลือกได้แน่นอนว่านี่คือคนจากพรรคประชาชนไม่มีซ้ำจากพรรคอื่นอย่างแน่นอนขอโอกาสพวกเราหนึ่งกุมภาออกไปเปลี่ยนสมุทรปราการด้วยกันออกไปขีดเขียนอนาคตของพวกเราร่วมกันออกไปสร้างความหวังสร้างโอกาสของพวกเราร่วมกันนโยบายดีๆมีเยอะแยะมากมายสามารถอ่านได้จากในแผ่นพับของเรานี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะมอบให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการอย่างแท้จริงขอโอกาสพวกเราหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามผู้สมัครนายกจังหวัดจากสมุทรปราการเราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังขอโอกาสด้วยนะครับขอบคุณครับ